วันนี้เรามาชม Mitsu triton คันนี้นะครับ คันนี้จัดเทอร์โบ F ห้า ใบส้มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแรงม้าจะได้เท่าไหร่ แล้วก็จะขับสนุกมากแค่ไหนครับผม ครับแรงม้าที่ได้สำหรับวันนี้นะครับ แรงม้าก็จะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ แล้วก็ torque เกือบ แปดร้อย เลยนะครับ เหตุผลที่คันนี้ได้ torque เยอะนะ เพราะว่าคันนี้ก็ไม่ใช่ถึงกับไม่ใช่เป็นรถเดิม standard นะ เพราะว่าเป็นรถที่ ไล่ข้างมาก็ค่อนข้างที่จะเกือบจะครบนะครับ ก็จะมีพวก หัวฉีดมีปั๊มด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ เครื่องลูกค้าเพิ่งอัพเป็นลูก ห้าสิบ มานะครับ มันก็เลยได้ torque เยอะนะครับผม แต่ว่าเทอร์โบใบส้มยังไงก็ ถ้าอยู่กับ สองพันห้าร้อย เดิมๆ ลูก standard ไม่ไล่ข้างเนี่ยแรงม้าคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ เกือบเกือบสามร้อยได้นะครับ ถ้ามีปั๊มมีหัวฉีดนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตอน test รถกันนะครับว่าเป็นไงบ้าง